สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ มาพี่น้อง วันนี้บ่าวเพชรจะมาก้อยกุ้งสู่พี่น้องกิน แต่สิก้อยแบบ สิเอาเป็นโตหรือเป็นเหนียวๆ พี่น้อง หรือสิตำเอาเนาะ เฮ็ดแซ่บๆ สู่พี่น้องกิน ก้อยกุ้งทะเล สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมา โอ้ยพี่น้อง ปลาแดกข่อยแม่ก็เปิดฝาเขาว่าสิใส่พอดีงาม มันรูบึ้มลงบาดเดียว เข้มจักหน่อยพี่น้อง เข้มปลาแดกนะ ก็กินแต่ตอนมันเอา ผักกาดห่อกับต้นหอมเนี่ย ตัว ก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้ง ตำแบบเหนียวๆ เข้มจักหน่อยพี่น้อง เอา น้ำปลากะลงหลาย ปลาแดกอีก แต่เนื้อกุ้งมันหวานเนาะ เพราะว่าเขาลืมหยัง เขาลืมยอดกอกไป ลืมยอดกอกมาแล้ว ยอดกอกข่อยงาม คันแม่นข่อยใส่บักขามเปียกมันสิแซ่บกว่าใส่บักนาวเนี่ย คันก้อยเหนียวแบบนี้ ข่อยบ่มี ก็เลยซื้อบักขามเปียกมาไว้ แซ่บคือเก่าแหละพี่น้อง แซ่บของเอง ข้าว อุ่นๆข้าวนึ่งแล้วก็พักช่วงไว้พอดีกินเลย บ่ร้อนครับบ่เย็นครับ เพราะเป็นคืออยากกินบักเขียบสุกนะ บักเขียบสุกหรือว่าน้อยหน่าสุกเนาะ ทานนี่ก็นาเขียบสุก เอามาบายกับเขาอุ่นๆแบบนี้โอ้ โอ้ยกินเมื่อมันก็ขอไปคั่วกินพี่น้อง เอาไปคั่วแล้วก็ใส่น้ำอะไรเล็กหน่อยความเข้มมันก็ออก แซ่บที่เขา พอเรียกเขาว่าจะเทลงในดินแบบวืดลงเลย นางมาหน้าเพิ่นไปเนี่ยแม่นคุณครู เห็นคุณครูท่าเล็บ สวยเล็บสวยสีฟ้าบนะ เป็นคุณครูน่ะสวัสดีเลยมันจะคว่ำจะคว่ำเลยพี่น้อง จ้า สวัสดีจ้า ครูเลยบอกว่าสวัสดีพ่อด้วยสวัสดีค่ะ ว่าซ่อมเมืองเข้าหนึ่ง หม่องก็เจ้าให้ว่างรองเท้ามันก็ย่างไปเอารองเท้าไปถอดรองเท้าอยู่หม่อง มันจะคว่ำอยู่พี่น้องไปโรงเรียน มันจะเอารองเท้าไปถอดนี่หม่องเขาให้ถอดนะ มันก็ขึ้นฮอดคู่ขึ้นฮอดหมู่คือกันเนี่ย ไปมันก็ได้เล่นนำหมู่นำคู่เลยม่วน พอมาหน้าแค่นี้ได้ไปโรงเรียนเนี่ยเพิ่นบ่ให้นำพ่อนำแม่น่ะ มันต้องไปฮอดไปย่างเข้าห้องแล้ว บ่ค่อยงอแงแต่ใด เดี๋ยวไว้ขวบพี่น้อง อันนี้ข้อยก็มักมักเลยพี่น้องนะ ข้อยบ่เคยขาดเกียร์เดี๋ยวนี้ก็ได้ ปลาลาบ กินน้ำใดแซ่บน้ำมัน เซเว่นก็มีขาย ลองถามมาว่าไปซื้อที่ไหน เซเว่นก็มีโลตัสก็มี กินเข้มหลายมันบ่ดี การกินเข้มหลายนี่เป็นโรคไตเลยพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง เอาอย่างมาแก้เข้ม สามมันอยู่นั่น มันคือห่วงครับ บางทีว่าเป็นเซ็นเซอร์ คลิปเมื่อเช้าเนี่ย มีพี่น้องถามมาทำไมถึงเซ็นเซอร์คลิป ข่อยก็แค่อยากถ่ายคลิปอยากให้ตอนนี้เขาก็บ่อยากถ่ายความส่วนตัวแบบน้องไปโรงเรียนเขาใส่ชุดแบบใดแบบใดแล้วนะพี่น้อง ข่อยก็บ่อยากถ่ายน้องให้เขาคนที่ตัดต่อเขาไปเอาไปทำแนวบ่ดีเนาะ ข่อยก็เลยต้องสแกนไว้พี่น้องต้องเข้าใจข่อยนำเด้อแต่ข่อยบ่สแกนข่อยมาหาจีตัดต่อเอาไปเฮ็ดลิงเฮ็ดคางใส่น้องเนาะ ชุดนักเรียนนะข่อยก็เลยบ่อยาก ปล่อยภาพธรรมชาติก็เลยเฮ็ด สแกนไว้พี่น้องต้องเข้าใจเด้อที่ข่อยถ่ายคลิปข่อยถ่ายให้พี่น้องรู้แค่ว่าข่อยเอาน้องไปโรงเรียนแล้วนั่นคือจุดประสงค์ข่อยคือว่า ข่อยเอาน้องไปโรงเรียนจริงข่อยเอาไปแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่โรงเรียนแล้วคือจุดประสงค์ของข่อยเพิ่นว่าผู้ข่อยบ่เอาลูกไปโรงเรียนน่ะนะ ก็ความส่วนตัวของน้องข่อยก็เลยสแกนไว้พี่น้องต้องเข้าใจเด้อ มันมีคนบ่หักผู้ข่อยเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข่อยเลยบ่อยากปล่อยภาพธรรมชาติไป ก็เลยสแกนไว้แต่ว่าที่ท้ายให้พี่น้องรู้ว่าข่อยเอาลูกเขาไปโรงเรียนอยู่ ต่อจากนี้ไปเขาสิบ่ค่อยถ่ายน้องความส่วนตัวของเขาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ก็ถ่ายให้เบิ่งว่าข่อยเอาไปโรงเรียนแท้เนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ